Tham Krasae ครับ สถานีถ้ำกระแซ เดี๋ยวทางรถก็จะผ่านจุดที่ เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญนะครับเพราะว่ารถจะวิ่งไปบนสะพานไม้นะฮะ จะเรียกสะพานก็ไม่เชิงนะครับเป็น เขาเรียกอะไรครับเป็น ทางรถไฟไม้นะครับที่เลาะไปตามหน้าผาครับ จอดชั่วคราวครับ สถานีถ้ำกระแซตอนเช้านะครับ ไม่มีอะไรครับมีแมวตัวหนึ่งกับหมาตัวหนึ่ง ตอนนี้มีลูกระเบิด ซากลูกระเบิดนะครับ ตั้งไว้ ที่หยุดรถบ้านริมแควแพริมน้ำ ครับที่หยุดรถถ้ำกระแซ นะช่วงนี้จะผ่านเหนือ น้ำแควน้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารจุดชมวิวทัวร์ลงครับ นี่ฮะแม่น้ำแควน้อยครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับที่แม่น้ำแควน้อย นะครับนี่มีเป็นเรือนแพแพพักนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้านนู้นนะครับคือ ที่เห็นเป็นสะพานนั่นแหละครับคือทางไม้นะครับที่เลียบผานะครับนี่ฮะ สังเกตว่าฐานล่างก็เปลี่ยนเป็นปูนแล้วนะฮะแต่ว่าด้านบนนี่จะเป็นไม้อยู่นะครับเป็น อ่า timber bridge นะฮะก็คือ สะพานท่อนซุงนะครับ นี่รถก็ลัดเลาะไปตาม ไหล่ผาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านริมแควแพริมน้ำนะครับก็จะมีบ้านแบบบนบกแล้วก็อยู่ใน นะครับอันนี้จะเป็นบ้านแบบ ที่เป็นแพอยู่ในน้ำนะ นี่ครับมานี่นะครับดูนี่ครับ นะครับช่วงที่ผ่านนะครับ เป็นสะพานไม้ครับ เสียดายนะครับแม่น้ำแควน้อยไม่มีหมอกนะฮะ แต่มีหมอกไกลๆอยู่ด้านนู้นนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่ แม่น้ำแควน้อยนะครับ แล้วก็ทางรถไฟสายมรณะ กับ นี่ครับเส้นทางเลาะเลียบผาฝั่งนู้นจะเป็นหน้าผานะครับ แล้วก็อย่าไปเที่ยวเอามามือยื่นไปค้ำ ผนังนะครับ มีคนโปรโมทความเชื่ออะไรสักอย่างนะครับว่า อะไร เป็นมงคลนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับอันตรายนะครับอย่าไปยื่นมือ วันนี้มีเครื่องเล่นทางน้ำด้วยเดี๋ยวนี้ นะ ก็นี้มีเต็นท์ใหญ่นะครับ ครับพ้นช่วงนี้มาแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของรีสอร์ทนะฮะ นี่ครับฝั่งนี้จะติดหน้าผา โอ้นี่มีหน้าผาจำลองสำหรับ ปีนเขาด้วยนะ ก็ตรงนี้จะจุด จุดจอดอีกแห่งหนึ่งนะฮะ Tham Krasae ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงครับ นี่ครับมีหน้าผาจำลองด้วย สวนไทรโยคนะครับเรียกว่าแควเคบินนะฮะ Tham Krasae Bridge ก็มีรถนักท่องเที่ยวมาจอดนะครับ น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ ก็เดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่กาญจนบุรี ก็เพิ่งผ่านไฮไลท์จุดสำคัญนะครับบนเส้นทาง สวัสดีครับ